สวัสดีครับ ผมอิกบันบริบูรณ์นะครับนี่ก็คือรายการ Office Kitchen ครับ อ้าวก็ตามชื่อเลยครับ Office Kitchen ก็คือพาคนออฟฟิศเข้ามาใน Kitchen หรือครัวของเรา ก็เป็นรายการที่จะทำอาหารร่วมกับเชฟครับ ซึ่งแขกรับเชิญของเราวันนี้เนี่ยคุณหมีวาระครับ
ครับสวัสดีครับอ่าเรามาเข้าเรื่องกันครับเชฟได้เลย
เรื่องอะไรนะฮะ อ๋อ อ้าวปกติทำอาหารหรือเปล่าครับ หรือว่าซื้อกิน
ซื้อกินครับแต่ไม่ใช่อาหารอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หมายถึงว่าซื้อหมายถึงหมายถึงว่าเวลาไปซื้อกินอาหารข้างนอกเราต้องเลือกร้านด้วย
เลือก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 อ่า
ใช่ไหมฮะ ก็เราก็อยากให้หนุ่มสาวชาวออฟฟิศเนี่ยเรียนรู้เมนูที่เรานำเสนอซึ่งเป็นเมนูที่ง่ายๆบ้างยากๆบ้างตามสไตล์ของ
อืม ครับ อืม
<laughs> skill ของแต่ละคน เดี๋ยวเรามา ดูนะครับว่าเมนูนี้เนี่ยทำง่ายตามที่บอกจริงหรือเปล่า เดี๋ยวดูวัตถุดิบกันก่อนว่ามีอะไร
ครับ ครับยังไงบ้างครับ
ครับเมนูข้าวอบไก่สไตล์ญี่ปุ่น หรือว่าถ้าสมมุติว่าอยากให้เป็นสไตล์ญี่ปุ่นมากขึ้นก็ใช้ตัวนี้คาโซ
ครับ อ๋อ
ดาชิก็คือเป็นผงปรุงรสแต่เป็นรสชาติของปลาแห้งญี่ปุ่น ขั้นตอนก็คือเราหั่นทุกอย่างให้พร้อม
ครับ
แล้วก็ใส่เข้าใน หม้อหุงข้าว
แค่นี้เลยเหรอครับ
แค่นี้เองครับ แต่เทคนิคอยู่กับตรงที่เวลาเราหั่นเราควรจะหั่นให้เท่าๆกัน
อ๋อ
จะสุก
ยากแล้ว
สุกเท่าๆกันไม่ยากเดี๋ยวเราเริ่มจากอะไรก่อนดีให้คุณเลือกก่อนเลยอะไรก่อน
ยากแล้ว ครับ ถ้าตามแบบ common sense นะเราก็ต้องเลือกในสิ่งที่ มันจะไม่ทำให้เขียงเหม็นก่อน
อ่าใช้ได้ใช้ได้
ถูกปะเข้าใจไหมอ่า
อ่าอ่าไก่ก่อนเลย
ละ
ตามที่คุณหมีบอกนะฮะว่าเอาผักก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเราเริ่มจากแครอทก่อน
อ๋อโอเค มา ทำไมเชฟทำอะไรก็ดูง่ายไปหมดเลยอะ
แม่บอกว่าทำไมลูกทำอะไรดูยากไปหมดเลย
เออ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ เห็ดหอมนะฮะ
เห็ดหอมนะครับ
เห็ดหอมนี่เป็นเห็ดหอมแห้งที่แช่น้ำแล้วแล้วก็บีบน้ำออก
เห็ดหอม อุ้ย อุ้ย
จริงๆแล้วบีบบีบไม่ต้องทิ้งก็ได้นะบีบใส่ในน้ำที่เราใช้หุงข้าวก็ได้
ใช่ไหม ไม่ทันแล้วเชฟแห้งไปแล้ว
มีหลายอันมีหลายอันสงสารช่างตัดต่อมากเลยเนี่ย ขั้นตอนต่อไป บุกก่อนก็ได้ อันนี้น่าจะไม่ยากซอยซอยหอมเป็นไหม
ไปมาถึงน่าจะถึงพระเอกของเราแล้วป่ะครับไก่เราต้อง
อันนี้เราเลือกเป็น
เลือกส่วนไหนครับ
สะโพกชอบกินตรงน่องใช่ไหม
ทำไม ทำไมต้องสะโพกครับ
น่องกับสะโพกเนี่ยเนื้อจะคล้ายกันเป็นเนื้อดำ เนื้อดำเป็นเนื้อที่แบบใช้บริหารบ่อย
อ๋อ
อะไรอ่ะเนื้อเข้มไงเวลาสุกแล้วมันก็จะ ถ้าถ้าเนื้ออกอ่ะจะเป็นเนื้อขาว
อ๋อ อ๋อ
เนื้อขาวเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีมัน
อืม
แต่ว่ามันก็จะนุ่มแต่ว่าก็จะ overcook ง่ายสังเกตว่าคนที่ไม่ชอบอกเนี่ย
มันแห้ง
มันแห้ง
เออทีมงานแกงเราแน่เลยอ่ะให้มีดฉันดีมาก
เดี๋ยวดู อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวอาจารย์ยิ่งศักดิ์รอก่อน
อ๋อ
เวลาคุณสับอ่ะคุณกด แล้วคุณดึง
ที่วิธีที่ถูกต้องคือยังไงครับ
คือคุณต้องสไลด์
สไลด์
สไลด์
เห็นไหม เห็นไหม โอ้โห
โอ้ยตกใจหมดเลย นึกว่าโดนอะไรเหยียบเท้า
อยู่ๆเซตก็โล่งอ้าว
นะครับ
ยังไงต่อ
ขั้นตอนต่อไปนะฮะเราต้องมาปรุงน้ำที่เราใช้หุงข้าว
อื
อันนี้น้ำที่เราใช้หุงข้าวนะฮะก็มีสองถ้วยตวงประมาณ
ม น้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเรา
ใช่ครับ เราจะใส่ผงปรุงรส
ครับ
แล้วก็เกลือน้ำตาลแล้วก็พริกไทยแต่ว่าตามที่บอกตั้งแต่แรกนะฮะว่า
ครับ
เราจะใช้ผงปรุงรส
ครับ
อันนี้เป็นรสไก่หรือว่าเราจะใช้ผงปรุงรสของญี่ปุ่นก็ได้ อันนี้เป็นผงที่ใส่อะไรไปก็เป็นญี่ปุ่นหมดเลย
เออ
จริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดมเดี๋ยวให้ดมเดี๋ยวให้ดม
ต่อครับ หุยได้กลิ่นเหมือนอยู่แบบริมแม่น้ำคาโมะแม่น้ำคาโมะ
ไอ้ที่ยาอะไรที่กินอยู่กินน้อยๆหน่อย
เอาเนาะเออต่อครับ
เราก็จะใส่ ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะก็
ครับ
คนไปเราก็ชิมได้ถ้าไม่พอก็
ก็ใส่
ใส่อันนี้มันจะใช้อันนี้มัน
เค็มถูกใจไตถูกตัดนะครับทุกคน
จะเพิ่มความอูมามิ
อ่าได้
นะฮะเราก็มีข้าว ตามที่บอกวันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นซึ่งอันนี้คืออันที่แช่แล้ว
ข้าว ใช
อันนี้คืออันที่ยังไม่ได้แช่ครับ
่ ทำไมต้องแช่อะครับ
มันจะได้สุกเท่ากัน
โอ้
เวลาผ่านไปเหมือนโกหก
เร็วมาก
เร็วมากแป๊บเดียวก็ขั้นตอนต่อไปนะฮะพอสุกแล้วเนี่ย
เร็วจริงๆครับ
เราก็จะรอสิบห้านาที สิบถึงสิบห้านาทีให้มันระอุนิดนึงนี้เรารอเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดได้ตอนนี้
อ่า ครับ โอเค โอ้โห หอมมากเชฟต่อไปชิม เฮ้ย
ยังไงครับ
เราต้องยอมรับจริงๆว่าแบบมันอร่อย
ลองชิมของผมนะเดี๋ยวตักให้เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน ฮะเป็นไงบ้างครับวันนี้ที่ที่มารายการยากไหม
ดี ก็ ไม่ยาก ผมมีความรู้สึกว่า
อืม
ทุกอย่างอะมันทำเองได้แล้วมันแบบพลิกแพลงอะไรได้หมดอะไรอย่างเงี้ยมัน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 แล้วมันก็ของอะมันก็เปลี่ยนดัดแปลงได้ตามที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม ใช่ไม่มีผิดไม่มีถูก เอาให้เอาให้กินได้แน่นอน
ถูกต้อง ใช่ กินได้ไม่ตาย
กินได้ไม่ตายนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ
ครับ
ช่วยกันนะฮะหลังจากจะดูคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์กันครับว่าเมนูนี้เป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงแต่ว่าอยากให้แฮชแท็กกันแฮชแท็กจี
อือฮึ อา ครับ ครับ ครับ
แอล เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับคอมเมนต์มาเลยครับคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์เนี่ยเราก็จะเอาเอ่อเป็นอาหารหนึ่งกล่องซึ่งไปมอบให้บุคลากรการแพทย์
ครับ อา
นะฮะซึ่งถือว่าเป็นทหารด่านด่านหน้าเลยนะครับ
ด่านหน้าเป็นด่านหน้าของการต่อสู้ครั้งนี้
ใช่ครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคอมเมนต์มาร้อยคอมเมนต์
ครับ ครับ
เราก็จะไปมอบหนึ่งร้อยกล่อง
ร้อยกล่อง โอ้โฮ คือบุคลากรทางการแพทย์จะได้กินที่อร่อยอย่างงี้
นะฮะ ใช่
คนละ หนึ่ง กล่องไปเลย
ใช่แล้วครับแต่พันหนึ่งพันคอมเมนต์ก็พันกล่องไปเลยคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆครับ
อาครับ ก็พันกล่อง เยอะ ๆยิ่งเยอะ
นะฮะ
ยิ่งให้ยิ่งได้
ใช่ครับ
นะ
สำหรับวันนี้
แล้วเจอกันใหม่กับเชฟนะ
สวัสดี
เจอกันใหม่
ขอบคุณครับ
กับเชฟไม่ใช่กับผมกับเชฟใช่
ปิดให้ด้วย
เจอกันใหม่นะครับ
<laughs> ครับสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ